ตามกระแบอกใหญ่ยัยนี้มาทางไกลรักก่อนยัยนี้เอาเชื่อป่ะเนี่ยบีวราว่าไหมเจ้คนคนนี้พระวันนู้นนี่บารอบไปหรือหูเบียดข้อศอกคนบีวันนี่ที่บูรับไปบีกล้าก็พอบีวันนี่ नाटक करे कोई आंगली बम लेता नहीं बेहतरीन फायदा हवा